นาทีนี้ใครกำลังมองหาบุฟเฟ่แบบจุกๆจำชื่อร้านนี้ไว้ได้เลย กับร้านโคตรทะเลซีฟู้ดบุฟเฟ่ที่เราสามารถตักปูตักกุ้งสดๆกันได้ข้างโต๊ะ ขอบอกเลยว่าราคาดีมาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมทุกอย่างแล้วและไม่จำกัดเวลาอาหารทะเลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงมีทั้งปูกุ้งหอยหมึกรวมไปถึงปลากระพงสดๆจัดเสิร์ฟกันเป็นตัว
ลา
และซูชิคำโตๆที่นี่ก็จะธรรมดาไป เพราะที่นี่เขาเสิร์ฟซูชิกุ้งหวานญี่ปุ่นมาพร้อมซาซิมิที่แล่กันสดๆหรือกุ้งถังที่จัดเสิร์ฟกันตลอดเวลายังมีปูผัดผงกะหรี่ที่รสชาติจัดจ้านกุ้งอบวุ้นเส้นนี่ก็รสชาติไม่เป็นสองรองใครต้องยอมรับเลยว่าลายอาหารของที่ร้านเนี่ยเขาเยอะมากๆ มีทั้งสปาเกตตี้พิซซ่าลาซานญ่าไก่นิวออร์ลีนของทอดนี่ก็ทอดมากรอบๆเติมกันใหม่ตลอดเวลา และไม่ได้มีดีแค่ซีฟู้ดที่นี่เขายังมีเตาหมูกระทะไว้ให้เราด้วย ซึ่งมีทั้งเนื้อออสเตรเลียหมูสไลด์และเนื้อต่างๆ แบบจัดเต็มและขอเตือนกันอีกครั้งว่าราคา ห้าเก้าเก้า รวมทุกอย่างและไม่จำกัดเวลา และก็ได้เวลาของความอร่อยเอาปูเนี่ยไปย่างลงบนเตาหอมๆแกะออกมามีกรรเชียงเนื้อแน่นๆกินคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดหรือจะเป็นกุ้งเนื้อเด้งๆย่างกันสดๆต้องบอกเลยว่าความสดของเขาเนี่ยสดแบบจริงๆต้องยก